ดูดวงประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนทั้ง เจ็ด วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้ถ้าจะทำอะไรก็ตามอาจจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ให้ดีๆ เพราะบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือไม่ก็มักจะเจอเรื่องที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด จนทำให้ชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความวุ่นวายไปทั้งวันได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้น ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ วันนี้อาจจะต้องเจอกับเรื่องความตึงเครียดในหน้าที่ทางการงาน หรือไม่ก็อะไรที่คุณเคยหวังคาดฝันเอาไว้ อาจจะเกิดการผิดแผน หรือไม่เป็นไปตามที่ใจต้องการมากนัก ซ้ำร้ายกว่านั้น บางคนอาจโดนเรื่องของการบอกเลิกจ้าง หรือสิ้นสุดการทำงานเลยก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นขอให้คนที่เกิดวันจันทร์พยายามใจเย็น และมีสติคิดให้รอบคอบ ถ้าจะทำอะไรควรมองหาแผนสำรองเอาไว้ รวมทั้งอย่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วจนเกินไปนัก เพราะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าปัญหาที่มีอยู่อาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากเท่าที่ควรค่ะ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีโครงการในการลงทุน หรือทำการค้าขายต่างๆบางทียอดขายที่คุณคิดว่าจะทำได้ดี ก็อาจจะไม่เป็นไปตามคาด แถมยังเจอเรื่องของภาระหนี้ทั้งเก่าและใหม่จนต้องหาแหล่งกู้ยืมเงินก็เป็นได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำการค้าขายอะไร แม้ว่าคุณจะไม่ได้รับผลกระทบตรงจุดนี้ แต่ขอให้คุณมีความประหยัดเงินเอาไว้ให้มาก อย่าเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ๆโดยไม่ศึกษาความเป็นไปได้มากนัก เพราะไม่เช่นนั้นจะยิ่งทำให้ดวงการเงินขาดสภาพคล่องได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันจันทร์ วันนี้ต้องดูคนที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะคนโสดแบบคุณมีเกณฑ์จะเจอเรื่องหลอกลวง หรือไปรักคนที่มีเจ้าของได้ ส่วนคนมีคู่นั้นต้องระวังเรื่องการมีปากมีเสียงกัน เพราะถ้าเกิดแล้วโอกาสที่คุณสองคนจะคืนดีกันนั้น จะค่อนข้างยาก หรือไม่ก็อาจจะใช้เวลานาน ซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์ของพวกคุณในระยะยาวได้ค่ะ สอง ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอังคารนั้น วันนี้ชีวิตของคุณอาจจะเริ่มได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาบ้างค่ะ อะไรที่เคยเป็นปัญหาหรือทำให้ชีวิตของคุณเกิดความติดขัด วันนี้สิ่งเหล่านั้นก็มักจะมีเกณฑ์เกิดความคลี่คลาย หรือไม่คุณก็อาจจะมองเห็นโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้น รวมไปถึงคุณอาจจะมีคนที่ให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่ได้ค่ะ ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารมีความตั้งใจและอดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ แล้วชีวิตของคุณนั้นก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีหรือมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะถ้าหากใครคนไหนที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังมองหาทางออกของปัญหาอยู่คุณเองก็อาจจะได้พบเจอหนทาง ไม่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ส่งผลทำให้สิ่งที่คุณต้องเจอนั้นทุเลาลงได้ รวมทั้งถ้าชาววันอังคารคนไหนที่ต้องการจะเริ่มต้นงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ตัวของคุณก็จะมีเกณฑ์ได้พบเจอผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ และคนเหล่านั้นก็จะเข้ามาช่วยให้ธุรกิจหรือหน้าที่การงานของคุณเติบโตไปได้ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้ก็นับรวมไปถึงลูกน้อง หรือบริวารของคุณด้วยเช่นกันดังนั้นพยายามตั้งใจทำงานและรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเอาไว้ให้ดี แล้วดวงทางการงานของคุณในวันนี้ก็จะได้เติบโตไปอีกขั้นค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ดวงทางการเงินของคุณ ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชค หรือถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้าง บางทีก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามาบ้าง แม้ว่าจะไม่ได้มีความโดดเด่นเท่าที่คุณเคยได้รับ แต่เงินส่วนนี้ก็ช่วยประคับประคองชีวิตของคุณให้สามารถไปต่อในสิ่งที่คุณทำได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันอังคาร วันนี้คุณอาจจะได้เจอคนที่แอบชอบแอบปลื้มได้ค่ะ เพียงแต่ว่าต้องหาเวลาและจังหวะเอาไว้ให้ดี เพราะบางทีความรักของคุณอาจจะหลุดลอยไปเพราะพวกคุณสองคนไม่มีจังหวะและเวลาที่เหมาะสมกันนั่นเองค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ดวงทางความรักของคุณ ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสดใสค่ะ เพราะนอกจากคุณสองคนจะยังมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันแล้ว บางทีพวกคุณเองนั้นยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี หรือได้โอกาสที่ดีในเรื่องเปลี่ยนแปลงสถานะ จากคู่รักเป็นสามีภรรยา จากสามีภรรยาเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ด้วยเช่นกันนะคะ สาม ดวงของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น วันนี้ในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สิ่งที่คุณคาดหวัง หรือฝันเอาไว้บางทีอาจจะต้องรอเวลาหรือจังหวะเหมาะๆอีกสักระยะ ถึงจะเป็นไปตามที่คาดหวังได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ดวงชีวิตของคุณ ค่อนข้างจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับความเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสในเรื่องราวใหม่ๆขึ้นมาได้ เพียงแต่ว่าต้องมีความอดทนทำในสิ่งที่มากกว่าคนอื่นเอาไว้ซะหน่อย แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะมีสิทธิสมหวังได้ค่ะ ส่วนเรื่องการงาน วันนี้ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ยังไม่ค่อยเป็นไปตามที่ใจคาดคิดสักเท่าไหร่ ถ้าจะวางแผนทำงานอะไรก็ตามต้องวางแผนให้มากๆ และคิดทางออกเอาไว้หลายๆทางค่ะ เพราะอาจจะเจอปัญหาแบบหนีเสือปะจระเข้ ยังไงก็ตามถ้าอดทนได้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้น ก็จะยังพอเข้ามาหาตัวของคุณได้ค่ะ ส่วนดวงชีวิตของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ดวงชีวิตของคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาอย่างเช่น การสอบผ่าน หรือได้โอกาสบรรจุเข้าทำงาน รวมถึงโอกาสที่ดีที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ยังพอมีได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าคุณต้องเป็นคนที่ต้องมีความมุ่งมั่น และตั้งใจในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้มาก แล้วโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานในวันนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลเกินฝันค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินของคนวันพุธกลางวันนั้น วันนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ยังต้องเก็บออม และควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายเอาไว้ให้มากอยู่ค่ะ เพราะนอกจากจะไม่มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาแล้ว ตัวของคุณเองนั้นอาจจะมีเรื่องรายจ่ายจุกจิกเข้ามากวนใจ จนทำให้คุณต้องเสียเงินมากกว่าที่คาดได้อีกด้วย ดังนั้นอย่าพยายามเสี่ยงใช้จ่ายในเรื่องที่จะมีการเสียเงินมากตามมาก็จะเป็นการดีที่สุดค่ะ ส่วนดวงทางการเงินของคนวันพุธกลางคืน วันนี้สถานการณ์ทางการเงินโดยทั่วไปยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงๆกันอยู่ค่ะ ถ้าพยายามควบคุมรายจ่ายดีๆ คุณก็ยังพอจะประคองตัวได้อยู่บ้าง แต่ถ้าหากหวังในเรื่องของรายได้ดีๆโดยเฉพาะรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการงานที่เป็นอาชีพหลักของคุณ อาจจะต้องพบเจอกับความเหน็ดเหนื่อย และต้องมีความอดทนมากกว่าจะได้เงินมาค่ะ แถมบางคนยังเจอคู่แข่งที่มีความสามารถมากกว่า คอยฉกฉวยโอกาสทางการเงินที่ดีไปจากตัวของคุณได้อีกด้วยค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันพุธกลางวัน วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่คืบหน้ามากนักในเรื่องของความสัมพันธ์ เว้นแต่บางคู่ที่อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรัก ที่มาพร้อมกับความขัดแย้งหรือว่าต้องทะเลาะกันก่อนถึงจะได้รักกันค่ะ ส่วนคนโสดชาววันพุธกลางคืนนั้นวันนี้ดวงความรักของคุณถ้าจะรักใครชอบใครต้องอดทนเอาไว้ให้มากๆเพราะคนที่ชอบมักจะมีตัวเลือกเยอะหรือไม่คุณอาจจะไปชอบคนที่เขามองไม่เห็นคุณ ซึ่งถ้าคุณยังยืนยันที่จะรักคนคนนี้ต้องมีความอดทนและเข้มแข็งให้มาก อย่างน้อยก็สู้เพื่อความรักของคุณเองค่ะ ส่วนคนมีคู่ชาววันพุธกลางวันวันนี้ ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการมีปากมีเสียงกัน โดยมีสาเหตุมาจากการแสดงความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่ลงตัว หรือการพูดอะไรบางอย่างที่อ่อนไหวต่อจิตใจของอีกฝ่าย ส่วนคนมีคู่ชาววันพุธกลางคืนวันนี้ดวงทางความรักของคุณ ค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่ากังวลมากนัก ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ก็ขอให้พยายามประคองความสัมพันธ์เอาไว้ แล้วชีวิตคู่ของคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้อีกวันค่ะ สี่ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้น ในวันนี้คุณอาจจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ หรือมีคนเข้ามาใส่ร้ายทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานวันนี้ดวงทางการงานของคุณ ถ้าชาววันพฤหัสจะทำอะไรในวันนี้ พยายามมีความรอบคอบในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะถ้าคุณต้องทำงานกับคนหมู่มากหรือต้องทำงานเป็นทีม เพราะดวงทางการงานของคุณในวันนี้มักจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทางการงานกับคนที่คุณนั้นทำงานด้วย หรือไม่ก็ตัวของคุณอาจจะต้องมานั่งจัดการปัญหาหรือรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ตามในวันนี้ นอกจากมีความรอบคอบแล้วต้องหมั่นสังเกตเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง และต้องรู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่เกี่ยวข้องให้เป็นกันด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะส่งผลต่อความวุ่นวายของตัวคุณได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ของคนวันพฤหัสต้องระวังสัญญา หรือเอกสารทางการเงินเกิดความผิดพลาดจนทำให้คุณโดนเอาเปรียบได้ หรือไม่บางทีคุณอาจจะไปเกี่ยวพันกับความไม่โปร่งใสในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์ ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาตามมาได้ ดังนั้นจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินในวันนี้ต้องคิดให้ดีๆและมีความรอบคอบในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้มากกันด้วยนะคะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันพฤหัส วันนี้อาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่ดีในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่นัก เพราะนอกจากจะไม่มีใครเข้ามาแล้ว บางคนอาจจะพบว่าคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มอาจจะมีใครในใจได้อีกต่างหาก ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ ดวงทางความรักของคุณต้องระวังปัญหามือที่สามหรือคนนอกที่ต้องการทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดปัญหา ดังนั้นพยายามหมั่นสังเกตคนรอบตัวของคุณให้ดี และไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะ ห้า ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณโดยรวมวันนี้อาจจะมีเรื่องให้กลายเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย หรือไปช่วยตัดสินใจให้กับคนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงก็ขอให้ทำตัวเป็นกลางเอาไว้นะคะ เพราะถ้าคุณเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนมากพอ โอกาสที่คุณจะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งก็จะมีได้เช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ โดยรวมยังไม่ค่อยมีปัญหาใหม่ๆเข้ามา ซึ่งถ้าคุณวางแผนและจัดการทุกอย่างให้เป็นระบบ และรู้จักหาแผนสำรองเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดเอาไว้ล่วงหน้า ชีวิตการทำงานของคุณในวันนี้ก็ยังจะพอผ่านไปได้ค่ะ แถมบางรายที่ทำงานที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะด้าน คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน หรือผลงานของคุณก็อาจจะสร้างชื่อเสียง และทำให้คุณมีความก้าวหน้าในการทำงานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ มาที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้อาจจะได้รับค่าตอบแทน หรือได้ในสิ่งที่เคยลงทุนไปเมื่อนานมาแล้วกลับคืนมา หรือบางรายก็อาจจะได้เงินจากลูกหนี้ ทำให้คุณนั้นเริ่มมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามพยายามวางแผนในเรื่องของการเงิน และจัดการทางการเงินเอาไว้ให้ดี เพราะสุดท้ายแล้วการเงินของคุณจะดีมากขนาดไหน แต่ถ้าคุณยังใช้จ่ายเงินไปแบบง่ายๆ โอกาสที่จะมีปัญหาตามมาในภายหลังจะมีค่อนข้างมากค่ะ และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในกรณีคนโสด วันนี้ดวงทางความรักอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากเท่าไหร่นัก ทางที่ดีวันนี้อาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง หรือศึกษาอีกฝ่ายให้รอบคอบ ก่อนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นการดีกว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น ความรักโดยทั่วไปยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนัก ถ้าตราบใดที่คุณและคู่รักษาความมั่นคงที่มีต่อกันได้มากเพียงพอ โอกาสที่ความรักจะมีปัญหานั้น ก็แทบที่จะไม่มีค่ะ หก ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์พยายามผูกมิตรกับคนที่แก่กว่าเอาไว้ให้มากค่ะ เพราะคนเหล่านี้จะช่วยให้ชาววันเสาร์สมหวังหรือได้ในสิ่งที่ปรารถนาได้นั่นเองค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณถ้าตัวของคนที่เกิดวันเสาร์อยากจะมีความโดดเด่นและความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่ทางการงาน คุณเองนั้นอาจจะต้องรู้จักในเรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่หรือคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะว่าคนเหล่านี้มักจะให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือทำให้ผลงาน หรือการทำงานของคุณไปสู่สายตาของคนหมู่มากได้ พยายามทำตัวให้ดี และผูกมิตรกับคนผู้อื่นเอาไว้ให้มาก แล้วการทำงานในวันนี้ของคุณก็จะมีความสำเร็จไปได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ ค่อนข้างมีโชคที่มาจากคนสูงวัยกว่า ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงิน หรือบางคนก็อาจจะได้รับความรู้ หรือทักษะอะไรบางอย่างจากคนเหล่านั้น ทำให้คุณสามารถต่อยอดหรือประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้นั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก วันนี้ดวงทางความรักของคนโสดชาววันเสาร์ มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่เป็นคนอายุมากกว่า และเป็นชาวต่างชาติ โดยส่วนมากความสัมพันธ์ของพวกคุณนั้น มักจะเริ่มมาจากทางโลกออนไลน์ค่ะ ส่วนดวงทางความรักของคนมีคู่วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่ากังวลมากนัก และแถมถ้าคนวันเสาร์ที่มีปัญหาด้านอื่นๆ บางทีคุณอาจจะได้รับความคิดหรือคำปรึกษาที่ดี ที่อาจจะช่วยชีวิตคุณในอนาคต มาจากคู่ของคุณก็เป็นได้ ดังนั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้ให้ดีนะคะ เจ็ด ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้โดยมาก คนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะต้องมีความกระตือรือร้นในตัวเองเอาไว้ให้มากเป็นพิเศษค่ะ เพราะหลายสิ่งหลายอย่างมักจะต้องตัดสินใจ หรือลงมือทำด้วยตัวเอง การหวังพึ่งแต่คนอื่น หรือการรอให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือ ก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ใจคาดหวังเอาไว้ ยิ่งไปกว่านั้นคุณอาจจะโดนคนเหล่านี้สร้างปัญหา หรือหักหลังทำให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตตามมาได้อีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องลำบากหรือเหนื่อยมากกว่าเดิมค่ะ เพราะอาจจะต้องไปตามสะสางงานของคนอื่นๆที่ทำผิดพลาดเอาไว้ ส่งผลทำให้วันนี้อาจจะเกิดปัญหาทำงานไม่ทัน หรือยุ่งไปตลอดทั้งวันเลยก็เป็นได้ และยิ่งไปกว่านั้น ในกรณีของการทำงานเป็นทีม คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการชิงดีชิงเด่น และการขัดแย้งเนื่องมาจากความคิดเห็นไม่ลงตัวได้อีกต่างหากค่ะ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรในวันนี้นอกจากขยันและตั้งใจแล้ว คุณต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ดีกันด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะถึงแม้จะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเยอะ หรือมีความต้องการในการใช้เงินก็ตาม แต่ก็อาจจะยังพอมีรายได้เข้ามาทำให้เกิดความสมดุลระหว่างกันได้ค่ะ ขอแค่เพียงคุณอาจจะต้องมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายเอาไว้ให้มาก และอย่าใจอ่อนให้คนอื่นยืมเงินโดยเด็ดขาด เพราะโดยมากมักจะไม่ค่อยได้เงินคืนกลับมาตามที่คาดหวังค่ะ และเรื่องของความรัก สำหรับดวงทางความรักของคนโสดชาววันอาทิตย์วันนี้ต้องระวังปัญหารักสามเศร้ากับคนใกล้ตัวหรือไม่คนเหล่านี้ อาจจะกลายเป็นคนที่ทำให้คุณกับคนที่คุณแอบสนใจเกิดความเข้าใจผิดกันได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น วันนี้ความรักของพวกคุณยังไม่ค่อยที่จะมีปัญหาอะไรที่มีความเด่นชัดมากนัก ถ้าหากพวกคุณทั้งสองคนมีความเกรงใจซึ่งกันและกันไว้ใจและซื่อสัตย์ต่อกันให้มาก สถานการณ์ทางความรักของคุณในวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ไม่มีอะไรที่ให้ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้งเจ็ดวันประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ